คนวันนี้เรามาเล่นแบบพิกกี้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยาก จะแข่งวันนี้นะคะวันนี้อยากจะนะคะนี่ค่ะเราก็จะเล่นแบบ คุณหมู ค่ะ เราก็จะเอาพิกกี้มาให้เราไม่ใช่แบบซอมบี้ ซอมบี้พิกกี้ ไม่ใช่ของพิกกี้ ไปเล่น เลยนะคะ เฮ้ยมันจะเข้า โอ้โห สวนสนุกนี้น่าเข้าไปเล่นจังเลยฉันจะเข้าไปให้ได้ ฉันจะเข้าไปเล่น
อ๋อสวัสดี จ้า นี่เธอมาแล้วเหรอ เอสตา
เข้าไปดีกว่า
ฉันไปแล้วนะ
โอ้ยเริ่มหาของทุกคนดูสิเพื่อนของเราเริ่มหาของแล้วนั้นเราก็จะมาหาของด้วยกันกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆหา see you ไม่ใช่ไม่ใช่ เพื่อนๆ where are you I ไม่เห็น you เอาเพื่อนเพื่อนหัวฉลามเฮ้ยไม่ใช่ เพื่อนเจอหรือเปล่าฉันยังไม่เจออะไรเลย แล้วตอนนี้ฉันก็ยังไม่เจอพิกกี้ตอนนี้พิกกี้ก็ถูกปล่อยแล้วนะ ว้าวเพื่อน รีบหยิบปืนเร็วตอนนี้เพื่อนเราก็หยิบปืนแล้วยิงมันเลยยิงมันยิงมัน
ฮ่าฮ่าใครคิดว่าจะยิงข้าเหรอ
โอ้โหตอนนี้คุณหมูก็ถูกยิงแล้วนะคะ
ฮะฮะ ข้าจะตายแล้วนะ
ตอนนี้เราก็แก้แค้นคุณหมูได้อย่างสาสมเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ้ายิงข้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันรัก โอ้ยไม่น่าไป
ฮ่าอย่าหนีนะ ให้ข้าฟื้นตัวก่อนแล้วกัน
ตอนนี้มันฟื้นแล้วทุกคน
ข้าจะเดินอ้อมไปอีกทางนึง
ทุกคน ตอนนี้จะทำไงดีคุณหมูกำลังพูดกับเราเราเข้าใจภาษาหมูนี่ เดี๋ยวเราจะหยิบปืนนะ โอ้เสียงหมูตอนนี้ก็เอากระสุนนะคะนี่ค่ะกระสุนใส่กระสุนก่อน เดี๋ยวคุณหมูมาคุณหมูจะมาแก้แค้นเราก่อนคนแรกเลยที่เราไปเหยียบหัวคุณหมู ใช่ไหมเพื่อน เพื่อนเพื่อนว้ายคุณหมูแกอยา
ฮ่าฮ่า แกมาเหยียบหัวฉัน
แก อยา
ฮะ
ฉันจะยิงแก อ่ะอ่ะหมูนี่
ฮะ อะ
เยี่ยม
โอ้ย
โดนเต็มเต็มเป้า
ข้าโดนอีกละ
เลย
ไอ้มนุษย์หัวทองเอ้ย
ฉันไม่ได้หัวทองฉันหัวส้ม
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้โหตอนนี้คุณหมูพูดกับเรานะคะ ว้าว ก็เจอลูกกระสุนปืนอีกเช่นเคยนะคะ ใส่ลูกกระสุนเลยเราก็จะเป็นคนช่วยเพื่อนเพื่อนเลยนะคะเพื่อนเพื่อนก็ช่วยกันหาของกันเลยนะคะเราจะยิงปืนช่วยเพื่อนๆกันนะคะ เพื่อนๆรีบหาของนะเดี๋ยวฉันจะยิงปืนถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รีบหาระวังกระสุนหมดกันนะโอเคเราจะจำเฮ้ยคุณใจทอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอไปยิงพิกกี้ก่อนได้ไหมคุณใจทองห้องเปิดหรือยังอ่ะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูสำรวจดูก่อนนะ ไปดูกันเลยว่าห้องทองเปิดหรือยังนะคะทุกคน ถ้าเกิดห้องทองยังไม่เปิดก็เรายิมาหยิบได้นะคะ ห้องทองสงสัยน่าจะเปิดแล้วนะ เฮ้ยกุญแจส้ม เจอกุญแจส้มอุ้ย
ฮ่าฮ่าเจ้าจะเอาอะไร
เจอพิกกี้ เอ้ยช่วยด้วย
อย่าหนีสิ
ฉันเจอกุญแจส้มไม่ใช่จะไปขายไงล่ะ โอเคคุณหมู คุณหมูอย่าไล่ฉันเลยฉันไม่อร่อยดอกมีหนูอยู่ด้วย
คิดว่าหมูจะกินหนูไง
no ห้องสีส้มขายหรือยังนะ โอเคห้องสีส้มยังไม่ขายเราก็จะขาย โอเค แจม เพื่อนระวังนั่นค่ะ ทำไมเพื่อนเราเดินอย่างเฉยๆมาโอเคเพื่อนเธอเก่งมาก และตอนนี้เพื่อนเราก็ได้หยิบ ใช่เพื่อนเราก็ได้หยิบ กุญแจค่ะ โอเคเดี๋ยวฉันว้ายเข้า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 
จานี้
ยูหูเรารอดแล้วนะคะทุกคน
เจ้าเก่งมาก เจ้าเก่งมากเลยที่รอดมาได้ เก่งจริงๆด้วย ขอให้เจ้าเดินทางไปด้วย ความสนุก ดีนะ
ตอนนี้เราจะไม่ดูแล้วมัน เราจะข้ามเลยนะคะไม่อยากจะดู ตอนนี้ก็มีเพื่อนบางคนก็ข้ามมากับเรานะคะ ตอนนี้ก็จะมาเลือกแมปนะคะวันนี้เราจะเอาแมปสามนะไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะเลือกแมปสามหรือเปล่าแต่เราอยากได้แมปสาม นี่ค่ะเรากดแมปสามแล้วนะคะทำไมเพื่อนไม่เลือกแมปสามอ่ะทำไมอ่ะ งั้นเราต้องเอาแมปอะไรอ่ะ อุ๊ยเอาแมปสามนะ ขอร้องเลยเอาแมปสามเถอะเพื่อน ยูหูได้แมปสามแล้ว
ถือว่าสวย
สวยปะ ตอนนี้ก็จะมาเลือกพิกกี้อย่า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 ฆาตกรเลยนะขอเป็นพิกกี้ธรรมดาทำไมมีแต่คนเลือกฆาตกรนะฆาตกรก็จะเป็น ตอนนี้ก็ได้ฆาตกรนะคะเราไม่อยากได้ฆาตกรเลยฆาตกรกลัวเพื่อนจะหักหลังเรา
อะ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 
ฮะอืมพวกเจ้าไม่รอดหรอก
คิดว่าจะหนีพวกเราได้เหรอ
นี่เจ้ามาหาเราต้องหนีไปตรงนั้นแหละทางเดียว โอ้เราจะรอดแล้ว
นั่นสิ
เอ้าเรามาติดอยู่ในบ้านหลังนี้เลย ตอนนี้ก็มีเพื่อนสองคนนะคะที่เป็นพิกกี้ค่ะ ก็จะมีเพื่อนสองคนที่เป็นพิกกี้แล้วพิกกี้ก็เปิด เกิดข้างบนด้วยนะคะเราจะขึ้นมาดูของหน่อยนะ ขึ้นมาดูอะไรอะไรหน่อย
พิกกี้ได้ถูกปลุกขึ้นแล้ว
ยังยังอยาอยาตอนนี้ฉันคุยเดี๋ยวเพื่อน รู้ไหมคะทุกคน จะบอกว่าฆาตกรวางกับดักได้ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะว่า
เจ้าไม่รู้เอาซะแล้วว่าข้าคือใคร
ฉันไม่รู้เลยว่าใครเป็นฆาตกร
ข้าก็คือคุณพ่อพิกพิกนะ ไม่ข้าตีหัวกระบาลแตกสักทีไอ้พวกโง่เอ้ย
ไม่มีวันหรอกแล้วฉันก็จะหนีฆาตกรด้ว่ยซ้ำ
ไอ้พวกโง
อย่านะฉันมีกุญแจส้มเห็นไหมมองซะจงมองกุญแจส้ม ทุกคนรู้ไหมคะว่า
แจส้มแจส้มข้าจะมาหักคอพวกเจ้าตายกันแล้ว
เอ้ยตอนนี้มีคนตายแล้ว
ข้าตีเพื่อนเจ้าไปแล้ว
เอ้ยสวยแล้ว ว้ายเราโดนพิกกี้ไล่นะทุกคน สวยแล้วคุณพิกกี้คะ อย่ากินหนูเลยหนูมันไม่อร่อยหรอก โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ห้องนี้มา
เจ้าคิดจะหนีข้าไปไหนล่ะ
ก็ต้องหนี
จะเล่นวิ่งไล่จับกันยังไง
ไม่ยังไงฉันก็ต้องหนี ช่วยด้วยพระเจ้าแม่เจ้าช่วยคน
ไม่ข้าตีกระบาลซะดีๆ
โอ้โนเกือบปิดประตูใส่คุณหมูมาปิดปิดปิดฮ่าสมน้ำหน้า
เจ้าชั่วยิ่งนัก
สมน้ำหน้า จะด่าฉันอะไรก็ด่าไปเลยแต่ฉันจะบอกแกว่าสมน้ำหน้า
ไอ้โง่
ฉันไม่ได้โง่มาว่าเฉย
แกบอกว่าจะได้ยังไงก็ได้ ฉันจะตีกระบาลแกหายโง่เลยเอาไหม
ๆเอ้ยไม่ต้องฉันตอนนี้ทุงคุณพิกกี้ก็ถูกตี ตีด้วยคุณหมานะคะ
ข้าฝืนสลบแป๊บเดียวนะไอ้หนู
ยังไงเจ้าก็ไม่เหมือนตีกระบาลค่ะ โอ้ยตอนนี้เราคุยกันแล้วนี่ฉันเข้าไปเข้าใจภาษาหมูด้วยเหรอนี่
อืม แกก็เข้าใจตั้งแต่ดาดแรกแล้วนี่โง่จริงๆเลย
no อ้าวมาว่าฉันโง่เอ้ยแล้วฉันก็เผลอไปเก็บกุญแจสีฟ้าเนี่ยนะ กุญแจสีฟ้าห้องขายหรือยังเพื่อน ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะ ใช่แล้วห้องมันก็ฉันติดกับดักช่วยด้วย เพื่อนโอเค เราโดนเราปล่อยแล้วอุ้ยพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าช่วยกล้วยจอด
ยี่สิบเจ็ดตุลา ฉันพาถอยหลังให้พวกของ
เดี๋ยวแหละพูด
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
รีบหนีแล้วเพื่อนๆยังไงเจ้าก็ไม่มีวันได้ตีกระบาลข้าแล้วข้าก็เผื่อเอา
ข้าจะได้ตีกระบาลเจ้าแล้วถ้าข้าขึ้นไปถึง น้อย ฉันกล้ามาพูดมากแล้วข้าจะมาค่ะอ่ะ ฮ่าข้ามาแล้วเพื่อนเจ้าก็ตายไปแล้ว
สมน้ำหน้าโดนหมาตีกระบาลเลยฮ่าฮ่าฮ่า
แต่อย่างน้อยเจ้าอยู่ในนี้ถ้าข้าฟื้นตัวข้าก็สามารถไปตีไปตีกระบาลเจ้าได้
อ้าว game over
อ้า ซ่อมนำหน้า
หยุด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 นี่แหละอย่างน้อยแกก็ไม่ตีข้า
โอ้ยเขียนใจเหลือเกินไอ้โง่เอ้ย
มันโง่นะ ทุกคนคะช่วยเป็นกำลังใจเราหน่อยนะคะกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์
คนหนึ่งไลค์ แล้วกดติดตามกด กดกระดิ่ง กดกระดิ่งกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
กดกระดิ่งข้างล่างเพื่อจะพลาดเพื่อจะไม่พลาดคลิปก่อนใครใคร
กดกระดิ่งข้างล่างที่จะไม่พลาดคลิปก่อนใครนะคะอย่าลืมกดด้วยนะ เอ้ย อย่ามาทำเสียงจูบสิตอนนี้ก็จะเอาแมปห้างกันนะคะ
แมปสุดท้ายดูดิ
แมปสุดท้ายนะเราก็จะเล่นแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าใครจะเป็นพิกกี้นะเราจะพิกกี้ แล้วตอนนี้เพื่อนๆเราก
เสียงแหบแล้วฉันภาพเป็นคุณยายหมู่บ้าน็
ไม่รู้สิ
ให้ฉันภาพเป็นคุณยายหมู่บ้านเขาเสียงแหบ
ตอนนี้ก็ต้องเล่นกันต่อไปนะคะเราก็จะเล่นเป็นพิกกี้ตอนนี้เพื่อนๆเลือกพิกกี้ตามที่ต้องการเลยนะคะ
ไปลองไปภาพเสียงหนูให้
และเราก็ชอบพิกกี้มากๆเลยนะคะ
ภาพเสียงหนู
โอเคตอนนี้เราเป็นพิกกี้นะคะ เราคือพิกกี้ค่ะ ตอนนี้ทำไมพิก ตอนนี้เป็นพิกกี้นะคะก็จะไล่ตีเพื่อนๆเฮ้ยอย่ามาพากเลยแล้วฉันเป็นพิกกี้
กล่องสีพี่ตาที่พี่ตาให้มาอยู่ไหน
ตอนนี้เราก็เป็นพิกกี้นะคะทำไมอ่ะ เอ้ย
สนุก
เราก็เป็นพิกกี้นะคะนี่ เดี๋ยวเราจะต้องใครที่มารบกวนค่ะเขาจะบอกแม่ เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ข้าจะฆ่าต่างหากเรา
หมายถึงกล่องสีอันที่โนตามหาอยู่อยู่ไหน
อ่าฮะ
ที่พี่ตา
ฉันจะต้องฆ่าทุกคนอย่างทรมาน
อย่านะอย่าฆ่าฉันเลย
เอื้อฉันตก อย่าฆ่าฉันเลยเหรอแกจะตายก่อนแหละ
ภาพเป็นปกติ
อืมเฮ้ยย่าย่าจะต้องวางกับดักตรงย่า ตึ๊ด นี่ เพื่อจะไม่มีใครเอาย่าได้ ตึ๊ด
อย่านะ ฉันเห็นคุณยายหมู ไม่ใช่สิ ตัวอะไรวะน่ะ ฉันไม่รู้ อ้ายอย่าตีฉันเลยนะ
อย่า
ฉันเป็นสาวบริสุทธิ์สดสวยหนึ่งคนน่ะ
ยังไง ไม่ต้องหรอกไม่ต้องมาสำออย
อ้ายอย่าทำฉันอย่าทำฉัน
สมน้ำหน้า
Oh no, what you name?
<laughs> ฉันชื่อเสือโต
Are you ready?
เสือใหญ่ I'm good <laughs> ตอนนี้ฉันคุยกับมนุษย์อะไรเนี่ย
I love you.
ตอนนี้เราก็จะฆ่าเพื่อนๆนะคะ
อย่าฆ่าผมเลยนะฮะ ผมรอ ผมเก็บความรอผมไว้ก่อนนะฮะ
ไม่ต้องไม่ต้องมาเก็บ
อ้าอย่าฆ่าผม
ไปเก็บชาติหน้าแล้วกันล่ะ
I can see you.
อะไรของมันวะ ทำไมมีแต่คนคุยกับฉันเนี่ยฉันต้องมากับดักตรงนี้ซะหน่อยยังไงแกก็จะไม่ได้ย่าบริสุทธิ์แน่ เชอะ อยู่ไหนนะอีคนแจม่วงนั่นเหรอไม่รู้สิใครเอาไปขาย ตอนนี้เหลือใครอีกบ้างนะ I see you อย่ามาฆ่าฉัน
ฮะฮะ
เอ้ยปล่อยฉันไม่เถอะฉันไม่อร่อยหรอก
ฉันก็จะฆ่าแกที่แกฆ่าคนอื่นเขาไง
ยังไงแกก็ไม่ได้มีวันฆ่าฉันอยู่ดีหรอกไอ้โง่ น้อยยังจะบักอีก
อย่านะ นี่เธอไม่มีวันได้ทำฉันหรอกเพราะว่ามีคนปกป้องฉันอยู่ อ้าว
ปกป้องหรอได้ ปก
I can see you.
ปกป้องปกป้องใช่ไหม
ว่าไงเห็นหัวล้านๆผมแล้วตกใจใช่ไหมล่ะ
ปก น้อยแน่ เอาเอาอีผู้หญิง
ไอ้ฉันมีขาสั้นอยู่ยังมาวิ่งชนฉันเลย
อีอ้วน อีอ้วน
น้อง
ไม่ฉันฆ่าเธอสมน้ำ หน้า
Are you ready?
ฮ่าฮ่าฮ่าเอา เชื่ออ้ายยายายา
แกไม่ยอมให้ฉันตีเหรอ
ไม่ไม่ยอมไม่ยอมเด้อ ยังไงฉันก็จะเดินวนเวียนไปจนกว่าคนจะหมดแล้วแกก็จะไม่มีวันได้ ทุบกระบาลฉันหรอกเชอะ
ฉันจะเอาแกไปเด็กเลย อ้ายอย่ามาวิ่งตามฉันนะ
ไม่ได้ป้ามจะฆ่า
ความสวยของฉันยังมีอีกเยอะ
สมน้ำหน้า
อย่ามาทำฉันเลย Oh I can you fit the ball.
อะไรของมันวะทำไมมีแต่คนพูดภาษาอังกฤษเนี่ย โอ้ยเลิกพูดได้แล้วฉันไม่อยากฟังไอ้ข้อความบ้าๆ
ฉันรู้นะว่าแกเป็นลูกครึ่งนะเจ้าฆาตกร
อืม
หวัดดีฮะ
no
เห็นร้านผม
why อีลาน
เอ้า รู้ไหมฮะผมชื่ออะไร
ชื่อ
F U
โอ้โห
เพราะผมเป็นลูกครึ่งครึ่งหมาครึ่งคน
โอ้โหขึ้นมาขึ้นคน
พามพาม
ให้ฉันสอนภาษากับหมาไหม
โอ้โหโอ้โหฉันผมพูดไปแล้วฮะ
โอเค ภาษาหมาคล่องดีเนี่ย ภาษาหมาคล่องดีนี่
เงี้ยฉันเห็นแกแล้วนะเจ้าเสือเหลือง
ถ้าเกิดฉันฆ่าไอ้หัวล้านคนนั้น
ไอ้ พันหมา
คนสุดท้าย ฉันก็จะชนะ แล้วเกมนี้ก็จะ over ตอนนี้ต้องฆ่าทุกคนนะ แล้วตอนนี้ไอ้
อย่ามาฆ่าผมเลยนะ อย่าคิดว่าจะฆ่าผมได้ง่ายๆเพราะผมรูปหล่อไฟแรงเวอร์
โอ้โห
มีสาวมา รู้ไหมสาวมาเอากล้วยให้ผม รู้ไหมเขามาทำอะไร เอายัดปากผมให้ผมตายเร็วๆไงฮะพร้อม
อือหือ ยัดปาก
ๆพูดที่คำใต้นะเนี่ย
อือหือ
ใช่ไหมคะ
อีลานกลับมาเดี๋ยวนี้ หน่อย เนี่ย
ฉันบอกแล้วว่าไม่ได้ฆ่าผมง่ายๆเพราะผมรูปหล่อไฟแรงเฟอร์
หน่อย ไฟแรงเฟลอตายเถอะ
อ๋อ อย่าครับผม
ยูฮ
โอ้โหโอ้โหู
เราก็ชนะแล้วยูฮู game over แล้วเราก็ชนะ
จบคลิปจบคลิป
แล้ววันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย
แกพูดไปแล้วไม่ใช่หรอ
เออจริง
ไอ้หุ่นโง่เอ้ย
โอ้ขอโทษนะคะที่พูดอีกรอบ